เปิดตัวเทอร์โบ F66 ออกแบบใหม่ทุกมิติ แรงแค่ไหน boost ติดไวแค่ไหน เดี๋ยวไปดู วันนี้จะมาลองเทอร์โบ F66 ในรถบ้านๆกันผมครับ เป็น REVO เครื่อง 2004 เองนะ มีแค่กล่องอย่างเดียวไม่มี remap ผมครับ มีชุดอินเตอร์ FLEX สำหรับ F66 ก็จะมีการออกแบบฝาหน้าใหม่ทั้งหมดครับ แล้วก็มันจะมีตัวโลโก้ FLEX ที่เป็นตัว milling ปาดเงา สวยมาก ผมบอกแล้วว่าตัวนี้สวยจริงๆ โอเค ไปดูกันเลยว่าเทอร์โบ F66 เมื่อใส่ในรถบ้านเนี่ยจะวิ่งเป็นยังไงบ้างไปดูกัน มาดูกราฟกันจะเห็นได้ว่า boost shoot ตั้งแต่ 2,000 กว่าๆก็เริ่ม shoot แล้วนะครับ 2,500 นี่คือกึ่งเอียงขึ้นมาเลยเห็นป่ะ boost มาเต็มที่ประมาณ 3,200 รอบ นี่คือ F66 นะไปมาแล้วนะเห็นป่ะ ดังนั้นคุณจะเห็นว่าการติด boost ตรงนี้ช่วงแรกแทบจะไม่ต่างกับเทอร์โบ F5 เลย ติด boost ไวพอ F5 แต่แค่คุณจะได้รอบกลางและรอบปลายที่ torque เดินยาวมากขึ้นเห็นป่ะครับ นี่คือสิ่งสำคัญที่เราต้องการ แต่สำหรับคนที่ใช้ isuzu dmax ผมบอกเลยว่าการติด boost จะเต็มตั้งแต่ก่อนถึง 3,000 รอบแล้ว เพราะว่า isuzu dmax สามารถใส่น้ำมันเพิ่มขึ้นได้ ใส่แรงดันเพิ่มขึ้นได้ แต่ Toyota Revo มีการจำกัดเรื่องของการเพิ่มควันไว้หรือว่าน้ำมันใส่ได้น้อยจะได้แค่นี้เท่านั้นเองครับสำหรับ Toyota Revo 2.4 อันนี้ถามว่าได้แรงม้าสุดๆเท่าไหร่ ก็คือกราฟตัวนี้จะเป็นกราฟที่แรงม้าที่ล้อ ดังนั้นคุณต้องเอาแรงม้าตรงนี้คูณกับ 1.3 ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 250 ถึง 260 แรงม้า เมื่อใส่เทอร์โบ F6 ลงไปแล้วครับ เมื่อกี้ดูรถบ้านไปแล้ว Revo 2.4 เดี๋ยวคราวนี้ไปลองดูกันว่าถ้า F66 ใส่เป็นรถแข่งบ้าง boost จะติดไวขนาดไหน มันจะแรงขนาดไหน ดึงมันขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกัน F66 ใหม่ทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นใบหน้า ฝาหน้า โครงหลัง เสื้อกลาง boost ติดไวเท่า F5 แต่ให้กำลังที่มากกว่า กลางปลายท้ายดึงลึกแน่นอน สำหรับการพัฒนาเทอร์โบ F66 เราเก็บข้อดีข้อด้อยของเทอร์โบ F5 มาตั้งแต่ปี 2023 ซึ่งเราร่วมพัฒนาระหว่างทีมอุดอ่องระยองและทีมหน่วยเปิดสุพรรณเราใช้ F5 Flex ในสนาม circuit ทั้งปี 2023 ดังนั้นเราจะรู้ข้อด้อยข้อดีของ F5 มาทั้งหมดแล้ว จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาโปรเจกต์นี้ที่ว่าทำ F66 ออกมา
ในระหว่างแข่งขันคือไม่มีปัญหาพัง เวลาลองเสร็จมีอะไรผมก็จะปรึกษาพี่ใหม่ ถ้ามันไม่ดีเราก็แก้ใหม่ แต่ถ้าดีขึ้นก็เราก็พัฒนาไปเรื่อยๆครับ มันได้ทั้งต้นทั้งกลางทั้งปลายเลยพี่ ถือว่าลงตัวที่สุดแล้วพี่ F55
เทอร์โบ F5 ที่เราใช้อยู่ตอนนี้ก็เราพัฒนากันตลอดนะ แล้วเรามาใช้ทดสอบในรถแข่งมันผ่านรถบ้านก็คือตอบโจทย์แน่นอนใช้งานได้สบายยาวๆครับ
เฟกก็ up เทอร์โบให้ตลอดอยู่แล้วครับแทบจะไม่มีปัญหาเลยนะ มันไม่พังอ่ะ รถแข่งผมใช้ วิ่งเป็นโหครึ่งชั่วโมงยังไม่พังเลย สบายครับ
เทอร์โบ FLEX ที่ผมใช้ทั้งปีนะครับไม่มีปัญหาเลยสักสนามนะครับเพราะว่าเทอร์โบเนี่ยมันค่อนข้างที่จะติดเร็วกว่าเทอร์โบรุ่นอื่นแน่นอนแล้วก็ท้ายลึกมากนะฮะผม test มากับตัวเลยพูดเลยตรงนี้เลยว่าไม่มีพังแน่นอนการันตีโดยผมเลยครับ
ยังไงก็ตามต้องขอบคุณทีมอู๊ดอ๋องระยองและทีมหลุดเฝอสุพรรณไว้ด้วยผมโจทย์ของเราก็คือเราต้องการเทอร์โบที่ติด boost ไวเท่า F55 แต่ต้องการรอบกลางปลายที่เดินลึกกว่าเดิมและมีความทนทานมากกว่าเดิมจึงออกเป็น f66 นั่นเอง เป็นครั้งแรกของโลกที่คุณสามารถกำหนดขนาดใบหน้าใบหลังโครงหลังรูปแบบของใบ6ใบ9ใบ11ใบได้ด้วยตัวของคุณเองสำหรับคนที่เลือกไม่ถูกหรือไม่มีความรู้เรื่องเครื่องยนต์ modify มากคุณสามารถปรึกษา dealer ใหญ่ของเราได้ทั่วประเทศในการเลือกขนาดรูปแบบของเทอร์โบให้เหมาะกับการใช้งานของคุณและคุณจะรีดประสิทธิภาพของเทอร์โบ F66 ออกมาได้เต็มที่แต่ละอู่จะมีสูตรของเขาไว้แล้วดังนั้นสามารถโทรถามอู่นั้นได้เลยครับว่าควรจะใช้แบบไหนใบหน้าใบหลังโครงหลังขนาดเท่าไหร่แต่ละอู่ผมบอกแล้วว่ามีสูตรไม่เหมือนกันชอบอู่ไหนจัดอู่นั้นเทอร์โบจากเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดพร้อมให้คุณสัมผัสแล้ววันนี้